สวัสดีจ้าวันนี้พี่ติ๊กมีมะระปลายเถาเขาเก็บมาให้ เดี๋ยวพี่ติ๊กว่าจะมาแกงสักหม้อ เครื่องแกงพี่ติ๊กก็มีผิวมะกรูดกับเกลือโขลกให้ละเอียดก่อนเลย เสร็จแล้วพี่ติ๊กก็ใส่ข่าตะไคร้ โขลกให้ละเอียดอีกทีนึง ใส่พริกแห้ง เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็จัดไป เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียม หอมแดง โขลกให้ละเอียด ให้เข้ากันดีเลย พี่ติ๊กก็ จะใส่กะปิช้อนหนึ่งโขลกให้เข้ากันพี่ติ๊กขูดมะพร้าวเอง <laughs> มีมะพร้าวก็ขูดเองอะเนาะ
หัวกะทิ ใส่หมู พี่ติ๊กใช้หมูสันใน ไม่เหนียวดีหน่อย <laughs> ใส่กะทิที่เหลือ เปลี่ยนใส่หม้อ ใส่มะระมะระพี่ติ๊กก็หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ หั่นชิ้นประมาณนี้เพราะมะระอ่อน น้ำปลา ตาลปี๊บ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า แกงคั่วมะระใส่หมู ร้อนร้อน นะกินไปนะคนใจดีเขาเก็บมา